สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่เก้าไม้เท้านั้นก็หมายถึงว่าดวงการงานที่ไม่ค่อยดี ดวงการงานแย่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับให้ระวังว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งขึ้นในที่ทำงานของท่านในแผนกของท่าน มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การทำงานไม่ค่อยเป็นเอกภาพนะครับ ต่างคนต่างคิดต่างทำ มีการฉุดรั้งกลั่นแกล้งกันในลักษณะแบบนี้ หรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะทำงานผิดพลาดขึ้นมา แล้วก็อยู่ในช่วงของการแก้ไข แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขสำเร็จเสร็จสิ้นตามกำหนดนะครับ ก็เพียงแค่เสมอตัว แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขยังเกิดความผิดพลาดให้ระวังนะครับว่าจะถูกโยกย้ายไปดูแลงานด้านอื่น หรือว่าถ้าหนักที่สุดนี่นะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะถูกให้ออกถูกเลิกจ้างอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ตัวท่านเองนั้นอาจจะไปติดข่ายไปติดร่างแหกับเขาในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เครียดมากๆในลักษณะแบบนี้ บางทีบางหน่วยงานอาจจะกำลังมีการตั้งกรรมการตรวจสอบในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่การงานที่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ แต่ผู้ที่เกิดราศีกันย์อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะฮะ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นถ้าตกงานว่างงาน มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ แล้วก็ได้งานที่ดีกว่าเดิมในลักษณะแบบนี้ หรือไม่บางทีบางท่านนั้น อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปแก้ไขให้ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวท่านนั่นเองนะครับ เพราะว่าไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า คือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการชนะการแข่งขันด้วย คนที่ตกงานว่างงาน ต้องการอยากจะไปหางานใหม่ ต้องการอยากจะไปสมัครงานใหม่ ก็จะได้งานใหม่ในช่วงของปักหลังเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์นั้นจะตกงานว่างงานไม่นานนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถามว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันครับในช่วงนี้ผมได้เปิดช่องทางของ Super Thanks แล้วนั่นเองนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นชมคลิปของผมแล้วคิดว่ามีประโยชน์กับตัวท่าน มีประโยชน์กับบุคคลอื่นๆนะครับ ต้องการอยากจะส่งเสริมสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับตัวผม อย่าลืมนะครับกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนะครับ นี่คือไพ่ Judgment นั่นเองนะครับไพ่ Judgment นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพเหมือนกับชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เช่นบางทีบางท่านนั้นได้ถูกออกจากงานก็มีโอกาสที่จะได้ไปเริ่มงานใหม่ไปเริ่มงานยังสถานที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับบรรยากาศต่างๆในสถานที่ทำงานคือดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับผู้คนต่างๆนั้นก็ค่อนข้างดีกว่าเดิมในลักษณะแบบนี้จะทำให้แรงกดดันต่างๆของท่านนั้นน้อยลงนั่นเองนะครับก็เลยเหมือนกับว่าชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สองไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าก็หมายความว่าชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่กับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาตินั่นเองนะครับหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่สองไม้เท้ายังหมายความว่าชาวราศีกันบางท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคอยหนุนหลังคอยเป็นแบ็คให้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีสูงนั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาก็มีโอกาสผ่านไปได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่บางทีบางท่านนั้นเปลี่ยนงานใหม่นี่นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะได้ไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วก็องค์กรใหม่หน่วยงานใหม่นั้นเขาให้ความสำคัญกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้อาจจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับส่วนไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าถ้าในกรณีของผู้ที่เกิดราศีกันถ้าเป็นเรื่องการงานของท่านมีความมั่นคงอยู่แล้วก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมีบริวารมีลูกน้องมีทีมงานเพิ่มมากขึ้นมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะเครียดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่เอาจริงเอาจังทำอะไรแล้วก็คือทำเล่นๆไม่เป็นในลักษณะแบบนี้เรื่องระเบียบอะไรต่างๆนั้นต้องเป๊ะนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัวท่านบางทีอาจจะเครียดมากไปอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าข้อเสียของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนี่นะครับอาจจะไม่ค่อยได้ใจลูกน้องทีมงานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับประกอบกับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเป็นดวงชะตาที่ทำบุญคนไม่ขึ้นแต่สำหรับเจ้านายผู้บริหารคนที่สูงกว่านั้นสนับสนุนส่งเสริมตัวท่านเป็นอย่างดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังกับไพ่สองใบดังต่อไปนี้ครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ห้าดาบนั่นเองนะครับบางทีความขัดแย้งต่างๆเนี่ยตัวท่านเองก็ต้องเหลียวมองดูตัวเองด้วยนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอัตราตัวตนที่มันสูงจนเกินไปเอาแต่ใจตัวเองนะครับเอาแต่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ทำงานเป็นทีมนี่นะครับเราจะเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ต้องแชร์ความคิดกันนั่นเองนะครับจะดีที่สุดเพราะว่าทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมจึงจะก่อให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีหรือไม่ตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่หัวแข็งจนเกินไปถ้ามองในลักษณะของคนที่เป็นหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาในลักษณะแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับเมืองไทยเราก็จะเป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งนะฮะคนที่เป็นหัวหน้าคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าบางทีตัวเราเองนั้นอาจจะต้องลดอัตราตัวตนลงมาบ้างเข้าหาเขาบ้างนอบน้อมเขาบ้างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นตัวท่านเองจะมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งเหมือนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อีกไพ่ใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสี่ของไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความเครียดวิตกกังวลหรือว่าการตกงานว่างงานในลักษณะแบบนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าถ้าตกงานว่างงานชาวราศีกันนั้นจะตกงานไม่นานจะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Hangman สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับให้ระวังโรคที่รักษายากโรคที่มาจากกรรมพันธุ์เช่นพวกความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้นั่นเองต้องระมัดระวังหรือว่าโรคมะรงมะเร็งอะไรประมาณนี้ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสดีๆนะครับในช่วงของเข้าพรรษาแบบนี้เข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราหรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือว่าจะทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าจะให้ดีจริงๆก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใดๆก็ตามแต่นะครับควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีกันเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนสิงหาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเริ่มจากไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าถ้าการงานของท่านนั้นมั่นคงดีมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนใหม่ปรับอัตราค่าจ้างใหม่นะครับหรือว่าเงินสวัสดิการต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับหรือไม่ถ้าหากว่าโชคร้ายจริงๆก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นแม้จะถูกให้ออกจากงานก็จะได้เงินชดเชยเป็นเงินก้อนใหญ่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะหาเงินได้เยอะมากขึ้นแต่ว่าก็จะเก็บเงินไม่อยู่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าวางแผนทางการเงินไม่ดีเพราะว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้นอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบพอสมควรนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นหาเงินมาได้เยอะแต่ว่าก็ใช้จ่ายเยอะอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านนั้นมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาสิ่งที่เราอยากจะได้มานานถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นเครื่องสำอางแพงๆหรือไม่ก็เป็นกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมเสื้อผ้าค่อนข้างที่จะมีราคาสูงในลักษณะแบบนี้ถ้าวางแผนการเงินไม่ดีแม้ว่าจะเงินเข้ามาก้อนใหญ่ก็ตามก็มีโอกาสที่จะมีเงินไหลออกไปก้อนใหญ่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปซะด้วยตำแหน่งดีนะครับนี่คือไพ่เก้าเหรียญไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเงินก้อนนี้บางทีมันอาจจะได้มาจากค่าชดเชยอะไรบางอย่างก็ได้หรือไม่มีคนให้มาหรือว่ามีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาแบบฟลุกๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการค้าการขายก็หมายความว่าจะขายได้ดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับไพ่เก้าเหรียญยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นถ้าวางแผนจะซื้อบ้านจะซื้อรถจะได้บ้านจะได้รถอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถจริงอยู่ว่าในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินใดๆก็ตามแต่ค่อนข้างปล่อยกู้ยากแต่ชาวราศีกันนั้นจะได้รับการอนุมัติจะได้บ้านจะได้รถอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับชาวราศีกันครับถือว่าดวงการเงินของท่านยังดีนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่สองถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีนั่นเองนะครับคนที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะเจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เจอคนที่ทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันมาก่อนนั่นเองอาจจะคบกันเป็นเพื่อนก่อนมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคู่รักคนรักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับหรือไม่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วคนที่เข้ามาใหม่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนใหม่ๆนะครับที่เป็นเพื่อนที่ดีนั่นเองนะฮะเพื่อนที่ดีคืออย่างไรเพื่อนที่ดีก็หมายความว่าถ้าเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นประสบปัญหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเต็มความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นจะช่วยได้นั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่เพื่อนประสบความสำเร็จเพื่อนของท่านนั้นก็จะแสดงความยินดีอย่างเต็มใจไม่อิจฉาริษยาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีกันครับถ้าเป็นเรื่องของคนรักคู่รักของท่านเนี่ยบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เจอคู่เจอแฟนที่เป็นชาวต่างชาติอย่างเช่นไพ่สองไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้นั้นบางทีคนรักคู่รักของท่านอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติถ้าว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนไทยก็อาจจะเริ่มจากคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาไปเลยก็ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าความรักของท่านนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนั่นเองนะครับ ให้ระมัดระวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจะเป็นอุปสรรคในความรักของท่านเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายคนรักคู่รักของท่านไม่ยอมรับในตัวท่านหรือว่าผู้ใหญ่ทางฝ่ายท่านนั่นแหละไม่ยอมรับในตัวแฟนท่านถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ต้องใช้เวลานะครับต้องใจเย็นๆพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวท่านเองนั้นรักจริงไม่ได้มาเล่นๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองมันอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ชาวราศีกันครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่สองใบดังต่อไปนี้ก็คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งถ้าเป็นเรื่องการงานก็ไม่ดีถ้าเป็นสุขภาพก็ไม่ดีถ้าเป็นความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมานานนะครับไม่ค่อยเข้าใจกันนะฮะทะเลาะกันบ่อยบางทีบางท่านอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ก็ไม่ค่อยคุยกันหรือว่าแยกห้องนอนกันนอนในลักษณะแบบนี้พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนสิงหาคมนั้นบางทีมันอาจจะมีพายุลูกใหม่เกิดขึ้นรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีโอกาสที่จะเลิกรากันนั่นเองนะครับชาวราศีกันต้องระมัดระวังด้วยนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ